สวัสดีทุกคน มีเรือโจรสลัดอยู่แถวนี้ เราถูกโจรสลัดจับอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ เราจะเอาชนะโจรสลัดและหลบหนีได้อย่างไร เราขับเรือโจรสลัดลำนี้ได้ไหม ไปดูกันเถอะ ฉันมาที่นี่ก็ถูกแล้วเปิดน่ารังเกียจ มองหาอีกว่ามีอะไรจะสามารถใช้ได้ เอ้า ติงระเบิดในบังเกอร์ลำนี้สามารถใช้ได้หรือไม่ ลองดูกันเถอะ อาจจะไม่ได้ ทำไมส่งออกไม่ได้ ฉันเปิดผิดทางเหรอ วิดีโอครั้งนี้ก็จบอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อนที่ชอบอย่าลืมติดตามช่องของฉันนะ